Medium int int เฉยๆ แล้วก็ big int นะครับ จำนวนทศนิยมแบบลอยตัวนะครับ ก็พวกถ้า floating point number เนี่ยก็จะมี float double แล้วก็ real นะครับ real เทียบเท่ากับ float นะครับ แล้วก็แบบ fixed point นะครับ ก็จะมี decimal นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นแบบ เลขฐาน2ครับ คือ bit นะครับ ส่วน string เราก็มี char ซึ่งเป็น fix นะครับ varchar นะครับ tiny text พวก text ทั้งหลายนะครับ พวก text ก็จะมี tiny ตัวเล็กๆนะครับ small medium ก็ long text นะครับ ก็เลือกใช้ตามขนาดนะครับ เราก่อนใช้ที่แนะนำก็คือใช้ตั้งแต่ small ก็คือตัว text ธรรมดานะ ก็คือเลือกใช้ตั้งแต่ medium text ขึ้นไปนะครับ medium text ได้ 6 เมก long text ได้ 4 กิกนะครับ แล้วก็ data type ประเภทพิเศษก็คือ enum กับ set ส่วน date time เนี่ยก็มี time มี year time year พวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ date date time แล้วก็ time stamp ซึ่ง time stamp จะพิเศษกว่า คนอื่นก็คือ เปลี่ยนค่าตัวเองได้ เมื่อ record นั้นหรือแถวนั้นเนี่ยเปลี่ยนไป ค่า time stamp ก็จะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ส่วน binary นั้นก็ไว้เก็บนะครับ ไว้เก็บข้อมูลที่ไม่มี character set เช่นเนื้อหาของไฟล์ Word ไฟล์ Excel ไฟล์ PDF เนื้อหาเก็บไฟล์นั่นเองนะครับ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ ครับ อันนี้ก็เป็น Data Type หลักๆ ที่มาให้เรามี เมื่อวานก็เน้นไปที่ enum กับ set นะครับ แล้วก็เรื่องการ convert character set นะครับ character set นั้นขึ้นกับ ข้อมูล input เป็นหลักนะครับ ไม่ได้ขึ้นกับข้อมูลที่ใช้ในการจัดเก็บ ก็คือถ้าไฟล์เรา encoding เป็น ASCII เราก็ต้อง set name เป็น TIS แม้ว่าตารางปลายทางจะเป็น UTF-8 ก็ตามนะครับ ก็ set name ให้ตรงกับ input ที่ป้อนเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า รูปแบบของ input เนี่ยจะเป็น encoding แบบไหน ถ้า MyL รู้ encoding ที่ถูกต้อง ก็จะแปลง ข้อมูลไปลงตารางได้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็เรื่อง metadata นะครับ metadata ก็คือการดูข้อมูลโครงสร้างนะครับ ใน ฐานข้อมูลของเรา อยากจะรู้ว่าฐานข้อมูลเรามี table ชื่ออะไร ดูว่ามี database ชื่ออะไร แต่ละ table มีคอลัมน์อะไร มี data type เป็นอะไรนะครับ จริงๆแล้วนอกจากจะดู โครงสร้างการจัดเก็บข้อมูลแล้วเนี่ย เรายังดูอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้เน้นไป นะครับ เรามี database พิเศษชื่อว่า information schema ก็สามารถ use ได้ตามปกตินะครับ use information schema แล้วก็ show tables เพื่อดูรายชื่อ table จะเห็นว่ามี table มากมายนะครับ table session status table session variable นะครับ table ที่ชื่อว่า global status global variable ถ้าเราใช้คำสั่ง show global variable เนี่ยเราก็จะได้ variable ทั้งหมดมาใช่ไหมครับ เราไลท์ได้ ก็คือเพื่อฟิลเตอร์ นะครับ เช่นผมจะหาตัวแปร query cache เนี่ยผมก็ฟิลเตอร์ด้วย query เปอร์เซ็นต์ ก็จะออกมาน้อยหน่อยนะครับ แต่การฟิลเตอร์ด้วยคำสั่งโชว์นั้นฟิลเตอร์ได้แค่ชื่อเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถ filter value ได้ ผมอยากรู้ว่าตัวแปรตัวไหนมี value เป็นศูนย์บ้าง คำสั่งโชว์ทำไม่ได้ คำสั่งโชว์ทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่ฟิลเตอร์ด้วย name นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะฟิลเตอร์ด้วย value อยากรู้ว่า value ตัวไหนมีค่าเป็นศูนย์ เราต้องใช้ table นะครับ ที่ชื่อว่า global variable table นี้นะครับ desc ดูโครงสร้างของตารางนี้นะครับ global variables ก็มี 2 คอลัมน์เท่านั้นเองคือ variable name กับ variable value เพราะฉะนั้น ผมก็ select star from global variables where variable value เท่ากับ 0 นะครับ ตามชื่อคอลัมน์นี้เลย variable เท่ากับ 0 นะครับ เนี่ย พวกนี้มีค่าเป็น 0 ทั้งหมด มี 172 แถวนะครับ อย่างนี้เป็นต้น นะ ใส่ single quote เพื่อให้ชัวร์ขึ้นไปอีกนะเหลือ 21 แถว ครับ นะก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เรายังใช้ information schema ในการ generate code เพื่องานแอดมินด้วย อย่างเช่นผมต้องการจะ dump ข้อมูลทีละ table แต่ table มีเป็นร้อยเลย มานั่งพิมพ์เองก็ไม่ไหว เราก็ใช้คำสั่ง select จาก table เพื่อสร้าง string ของคำสั่งขึ้นมา เอาไว้ให้ใช้งานนะครับ เป็นต้น ส่วนคำสั่งโชว์นั้นก็เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ ก็จะมีโชว์ต่างๆ โชว์ที่แนะนำแล้วให้จำได้นะครับ ก็คือ show databases อันนี้เราเคยใช้แน่นอน นะครับ show tables show full table show table กับ show full table ต่างกันนิดเดียวนะครับ ลองไปทำดูนะครับ show table กับ show full table แล้วก็ พวกนี้จะมีคำสั่ง like ทั้งหมดนะครับ like อะไรเปอร์เซ็นต์สักอย่างนะครับ พวกนี้ใส่ like ได้ ก็คือเพื่อฟิลเตอร์ให้เหลือ ที่ตรงตามเงื่อนไข เงื่อนไขเราจะเป็นยังไงก็ได้นะครับ เป็น like เป็นหลักนะครับ แล้วก็ show table status ครับ พวกนี้อยากให้จำได้นะครับ show table status เอา database ที่มี table น้อยๆหน่อยนะครับ show table status นะครับ จะให้รายละเอียดของ table จะให้รายละเอียดของ table นะครับว่า table เป็น engine อะไร มีจำนวนแถวอยู่เท่าไหร่นะครับ แต่ละแถวกว้างเท่าไหร่ ไฟล์ที่ใหญ่สุดได้เท่าไหร่ last update เมื่อไหร่ พวกนี้นะครับ เรียกว่า show table status ก็เน้นย้ำอีกทีนะครับ เพราะว่าเมื่อวานอาจจะข้ามๆเราอาจจะข้ามๆไปไม่ได้สนใจพวกนี้ พวกนี้มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ show full column นะ show full column นะครับ เราได้ทำใน lab ด้วยนะครับ show full column แล้วก็ from นะครับ ตารางนะ from ตารางนะครับ ตรงนี้จะเหมือนกับคำสั่ง describe นะครับ from ตาราง ตาราง เช่น city เป็นต้น นะครับ ตรงนี้จะเหมือนกับคำสั่ง DESC แต่ต่างกันตรงที่ จะมี collation ขึ้นมานะครับ จะมี character set collation พวกนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็โชว์อันนึงที่มีประโยชน์ในการทำซ้ำนะครับ show create table อันนี้อาจารย์บางท่านก็ใช้ประจำนะครับ เอาไว้ดูคำสั่ง create ครับ คำสั่งโชว์ก็มีประโยชน์เพราะว่า พิมพ์ได้ง่ายและเร็วกว่า information schema information schema ต้องเสียเวลา select นะครับ แต่ข้อดีของ information schema คือดูได้ทุก database ดูได้ทุก database นะครับ แต่คำสั่งโชว์นั้น จะโชว์เฉพาะใน database ที่เรา use อยู่นะครับ โอเค ก็ นี่เป็นคำสั่งโชว์ที่ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์นะครับ นี้เรามาดูเรื่องใหม่นะครับ เรื่อง Storage Engine บทที่ 8 จะเป็นเรื่อง Storage Engine นะครับ ก็จะ อธิบายส่วนที่ เป็นจุดแข็งของ MySQL นะครับ ก็คือเรื่อง Storage Engine ซึ่ง Database อื่นๆเนี่ยไม่มีนะครับ ในบทนี้ก็จะพูดถึงฟีเจอร์สำคัญนะครับ ของ Storage Engine หลักของ MySQL ก็คือ MyISAM ว่ามีความสามารถอะไรนะครับ มี ข้อจำกัดอะไรนะครับ InnoDB แล้วก็ Memory นะครับ ซึ่ง Memory นั้น จะแตกต่างกับ Storage Engine อื่นก็คือไม่เก็บข้อมูลใน disk เลย ไม่เก็บข้อมูลเป็นไฟล์นะครับ แต่เก็บไว้ในหน่วยความจำหมดเลย เพราะฉะนั้นเป็น Memory ที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเร็วที่สุดนะครับ เพราะไม่มีการอ่านเขียนดิสเลย แล้วก็แนะนำ Storage Engine อื่นๆนะครับ ที่ติดตัวมากับ MySQL เช่น Federated Archive CSV Black Hole นะครับ แล้วก็ NDB เพื่อ ให้อาจารย์เนี่ยมีออปชันมีตัวเลือกนะครับ ให้เหมาะสมกับงานของเรานะครับ ถ้ายังจำภาพวันแรกได้นะครับ ภาพวันแรกเนี่ยจะเป็นการประมวลผลนะครับ โดยจะมีแบ่งการประมวลผลของ Query เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเป็น MySQL Server รับผิดชอบ นะครับ MySQL รับผิดชอบในการตรวจสอบ syntax นะหรือว่าการ parse นะครับ การ optimize นะครับ หาเส้นทางในการหยิบข้อมูลว่าเราจะหยิบข้อมูลจากตารางไหนเป็นหลักก่อน นะครับ แล้วก็ execute นะครับ execute ก็จะเป็น จะสร้างคำสั่งเนี่ยมาสั่งให้ Storage Engine นั้นทำตามนะครับ Storage Engine ก็ทำตามนะครับ เช่นขอข้อมูล Storage Engine ต่างๆเนี่ยก็จะหยิบข้อมูลมาให้ ครับ แล้วก็ให้ output ออกมาอยู่ในรูปแบบเดียวกันนะครับ กลับไปให้ตัว execute ดังนั้นการประมวลผลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วน คือส่วนที่ MySQL Server รับผิดชอบก็ตามนี้นะครับ ก็คือตรวจสอบ syntax หาเส้นทาง แล้วก็สั่งงาน หรือ execute สั่งงาน execute ตัว Storage Engine Storage Engine ก็มีทำหน้าที่ตามคำสั่งนะครับ ตามความสามารถของ Storage Engine นั้นๆ เช่น execute นี่บอกอาจจะบอกว่าให้ไป insert ข้อมูล Storage Engine ก็ได้รับคำสั่ง insert ก็ไปหาวิธีทำเองนะครับนั้น Storage Engine แต่ละเจ้าเนี่ย ก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งนะครับนั้นก็จะต้องมี API มาตรฐานนะครับ ว่าสั่งแบบนี้ Storage Engine ต้องทำยังไงนะสั่ง insert Storage Engine ต้องไปเซฟข้อมูล สั่ง select Storage Engine ต้องไปหยิบข้อมูลมาให้ อย่างนี้เป็นต้นนั้น vendor แต่ละเจ้า นะครับ ผู้ผลิต Storage Engine แต่ละเจ้าก็ต้องพยายามทำให้ได้ตามมาตรฐานมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น Storage Engine นะครับ มีหน้าที่ 1 ก็คือจัดเก็บข้อมูล จะจัดเก็บใส่ zip file จัดเก็บใส่ memory จัดเก็บใส่เทป จัดเก็บใส่ฮาร์ดดิสก์ในรูปแบบใดๆก็ได้ เป็นความรับผิดชอบของ Storage Engine Transactional Capability คือความสามารถในการทำ transaction นะครับ ก็คือสามารถยกเลิกการกระทำที่ทำไปแล้วได้ นะครับ ควบคุมการเข้าถึงข้อมูล การล็อก นะครับ การ Backup Recovery ตรงนี้มีความหมายว่าการ Backup ของแต่ละ Storage Engine ไม่เหมือนกัน นะครับ การ Backup ของแต่ละ Storage Engine ไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ Optimization คือ เทคนิคพิเศษของแต่ละ Storage Engine ที่จะทำให้ เข้าถึงข้อมูลได้เร็วนะครับ อ่านเขียนข้อมูลได้เร็วครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นนะครับ เช่น foreign key นะครับ InnoDB มี foreign key เราลบตัวแม่ตัวลูกลบด้วย เราลบตัวลูกได้ เราลบแม่ ลบข้อมูลจากตารางแม่โดยยังมีลูกๆอยู่ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น มีการบังคับใช้ foreign key ด้วยนะครับ หรือ มี spatial data เนี่ยเก็บข้อมูลพิกัดภูมิศาสตร์ full text search มี index แบบ full text ซึ่ง Storage Engine บางตัวไม่มีครับ ก็อันนี้เป็นความสามารถของ Storage Engine เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกไม่ถูกตัวก็จะไม่มีความสามารถบางอย่างนะครับ แนวทางในการเลือกก็คือเลือกให้เหมาะสมกับงานนะครับ ทีนี้ก่อนจะเลือกได้เนี่ยเราต้องรู้พฤติกรรมของแต่ละ Storage Engine ก่อนเราจะได้ตัดสินใจถูกนะครับ แล้วก็บางทีก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งก็คือ รักพี่เสียดายน้องนะครับ หรือ 2 ตัวมีฟีเจอร์ไม่ครบ นะครับ เราก็ต้องชั่งใจเอานะครับ ว่าจะเลือกใช้ตัวไหนดีนะครับ เรามาดู Storage Engine ที่พัฒนาโดย MySQL นะครับ ก็จะมี MyISAM นะฮะ MyISAM ตัวนี้เป็น Storage Engine หลัก เอาออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าฐานข้อมูล Database MySQL นะครับ Table ต่างๆ ที่อยู่ใน Database MySQL ส่วนใหญ่เป็น MyISAM นะครับ เป็น MyISAM เกือบทั้งหมดนะครับ Memory ก็เอาออกไม่ได้เหมือนกัน Memory Storage Engine นั้นใช้สำหรับ ตารางภายใน อย่าง Information Schema เนี่ยก็เป็น Memory Engine เหมือนกัน คือเก็บข้อมูลในหน่วยความจำนะครับ Black Hole Black Hole คือหลุมดำ หลุมดำก็เป็น Storage Engine หนึ่งตัวนะครับ หลุมดำตัวนี้ทำง่ายมากเลย เพราะว่ามันไม่เก็บข้อมูลอะไรเลย นะครับ เรา insert ข้อมูลเข้าไปก็หาย นะครับ select ข้อมูลมาก็จะว่างเปล่าได้ empty set ตลอด นะครับ ไม่รู้ทำมาทำไม แต่มีวิธีใช้งานอยู่นะครับ Black Hole Falcon อันนี้ Falcon เนี่ยไม้เราพัฒนาเองแต่ยังไม่เสร็จนะครับ จะเอามาแทน InnoDB เพราะ InnoDB สังเกตดูดีๆนะครับ InnoDB ไม่ได้ถูกพัฒนาโดย MySQL เห็นไหมครับ InnoDB อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ Archive Archive นั้นเหมาะสำหรับเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ นะครับ เหมือนกับ zip เอาไว้ เป็น database ที่ zip ไว้นะครับ CSV CSV เราเคยใช้หรือยังครับ Engine ที่เป็น CSV เคยใช้แล้ว ในตารางไหนครับจำได้ไหมครับ ตาราง General Log นะครับ ตาราง General Log ที่เรา set log output เป็น table แล้วเขาก็จะเซฟข้อมูล log นะครับ ในตาราง ชื่อ General Log ตารางนี้มี engine เป็น CSV นะครับ ไม่ได้เซฟใน MyISAM นะครับ NDB Cluster NDB Cluster เป็น Storage Engine ที่ เหมาะสำหรับการประมวลผลแบบกระจายนะครับ ก็คือจะต้องมีเครื่องมากกว่าหนึ่งเครื่องนะครับ เหมือนเป็น Network Drive เหมือนเป็น Network Drive พูดง่ายๆนะครับ Federated Federated เหมือนกับ Black Hole คือไม่เก็บข้อมูลใดๆนะครับ แต่ว่า จะ forward คำสั่ง ไปให้อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติผมสั่ง insert ใส่ตารางนี้ ตารางนี้เป็น federated คำสั่ง insert ที่สั่งกับตารางนี้นะครับ ก็จะถูกส่งไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็จะไป insert แทน พอผมสั่ง select จากตารางนี้ คำสั่ง select ที่มาขอ select จากตารางนี้ก็จะถูกส่งไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเพื่อไป select เพื่อไปเอาข้อมูลมา เพราะฉะนั้นตัวตาราง fetch directed เองเนี่ยไม่เก็บข้อมูลใดๆเลย ส่งต่อคำสั่งไปกระจายคำสั่งไปนะครับ ไปให้เครื่องอื่นทำแทน ประโยชน์ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในหัวข้อนั้นนะฮะส่วน third party นะครับ ก็มี InnoDB InnoDB นั้นไม่ได้พัฒนาโดย MySQL แต่ว่า Bundle คือ แถมมากับตัว MySQL เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นนั้นก็มีฟีเจอร์เฉพาะของเขานะครับ เฉพาะทางก็คือส่วนใหญ่ไม่ฟรีนะครับต้องเสียตังค์นะครับ เพื่อให้ได้ฟีเจอร์ที่เราต้องการนะครับ ดูว่าเครื่องของเรานั้น support engine อะไรบ้าง เราก็สั่ง show engine show engine นะครับ ก็จะเห็น engine ที่เรา support engine นะครับ อย่างเครื่องผมเนี่ยมี MyISAM CSV Merge MyISAM Black Hole Federated InnoDB Archive แล้วก็ Memory นะครับ แล้วก็ support เป็นอะไรเป็น yes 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 นะครับ Federated ของเราเป็น no ใช่ไหมครับ ลอง show engine ดูนะครับ ถ้า support เป็น no เนี่ยแปลว่าใช้งานไม่ได้นะครับ เราจะต้องเปิดการใช้งานก่อน
หมายถึงเครื่องเราเหรอครับ
นะ
ไม่ใช่ตัวโปรแกรมหมายถึงเครื่อง
ครับ Show engine นี่ใช่ไหมครับ ก็บอกว่า MySQL ของเราเนี่ยรู้จัก engine อะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานได้หรือเปล่าครับ อย่างผมเนี่ยใช้งานได้หมดทุกอันเลย Inno แล้วก็ InnoDB เป็นคำว่า default เป็นคำว่า default แปลว่า เวลาผมสร้างตารางนะครับ โดยไม่ระบุ engine โดยไม่ระบุ engine นะครับ ตารางนั้นก็จะกลายเป็น InnoDB ตารางนั้นจะเป็น InnoDB นี้ถ้าเราต้องการสร้างตารางที่มี engine ที่เราต้องการนะครับ เราควรจะระบุให้ชัดเจน นะครับ create table แล้วก็ประกาศ table ตามปกติ พอปิดวงเล็บแล้วเนี่ย พอปิดวงเล็บแล้ว ก็ใช้ keyword ว่า engine เท่ากับ แล้วก็ชื่อ engine ที่เราต้องการ ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กได้หมดนะครับ เช่น engine เท่ากับ InnoDB engine เท่ากับ MyISAM Black Hole CSV ก็ว่ากันไป นะครับ ไม่ควรเว้นไว้ เว้นไว้เนี่ยจะไปตาม default default ของแต่ละเครื่องก็อาจจะไม่เหมือนกัน default ของแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นกับอะไรครับ ขึ้นกับ option นี้ครับ default storage engine Default storage engine ถ้าในวันแรกที่เรา set up เนี่ยนะครับ จะมีหน้าจอหนึ่งให้เราเลือก นะครับว่าจะเป็น transactional only นะครับ อันนั้นแหละคือเป็นการเลือก default storage engine นะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนได้ก็ไปเปิดไฟล์ my.ini นะหาบรรทัดนี้ถ้าไม่มีก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปเองนะครับ แล้วก็ default storage engine เท่ากับอะไรนะครับ ขีดขีดไม่ต้องนะครับ การเปลี่ยน storage engine อันนี้มีประโยชน์มากนะครับ สมมุติว่าเราตอนสร้างเนี่ย เราไม่ได้ระบุ storage engine เราได้ InnoDB ขึ้นมา ปรากฏว่าเราอยากจะเปลี่ยนใจเป็น MyISAM นะครับ เราก็ใช้ alter table แล้วก็บอก engine ใหม่เลย การ alter นี้นะครับ จะช้าหรือเร็วเนี่ย ขึ้นกับขนาดของข้อมูล เพราะว่าคำสั่ง alter table เนี่ย จะมีพฤติกรรมดังนี้นะครับ ก็คือ 1. สร้าง table ขึ้นมาใหม่นะ เวลาที่เรา alter table เนี่ย alter table t engine เท่ากับ myISAM แบบนี้นะครับ สิ่งที่คำสั่ง alter ทำเนี่ยก็คือ create table ขึ้นมาใหม่ create table t 1อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ like t คือสร้าง table t 1ให้มีโครงสร้างเหมือนกับ t ตัวเดิมเลย แล้ว insert ใส่ t 1นะครับ select star from t copy ข้อมูลจาก table t เดิมนะครับ มาใส่ t 1พอ copy ได้หมดก็ drop table t แล้วก็ alter table rename table ก็ได้นะครับ rename table t1 to t อย่างนี้เป็นต้น นี่คือกระบวนการภายใน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยน engine จริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าสั่งเปลี่ยนปุ๊บเสร็จปั๊บนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแก้คำว่า InnoDB เป็น MyISAM ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นการ copy ข้อมูลย้ายข้อมูลอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นถ้าข้อมูลเรามีเป็นล้านเลยก็ใช้เวลานานหน่อย ข้อมูลเรามีน้อยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ
เกิดจากการ
คำสั่ง alter นี่มีประโยชน์มากๆในการ defrag ข้อมูลนะครับ defrag คืออะไรครับ คือเอาข้อมูลมาเรียงชิดติดกันไม่ให้มีช่องว่าง เหมือนกับข้อมูลเรากองสเปซสปะเนี่ยนะครับเราก็มาแพ็คให้แน่น ๆ เพื่อให้ เก็บข้อมูลได้มากขึ้นในพื้นที่เท่าเดิมนึกออกไหมครับ ถ้าเราวางของสเปซสปาเนี่ยก็เก็บได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาจัดเรียงเป็นตั้งให้สวยงามเนี่ยก็เก็บได้เยอะนะครับ อันคำสั่ง alter table เนี่ยช่วยในการ defrag ได้ด้วย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มันเป็นการ copy ข้อมูล insert ข้อมูลใหม่เลย ตั้งแต่แรกเรียงลำดับ เพราะฉะนั้น insert ข้อมูลแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไม่มีการลบเลย ไม่มีการอัปเดตเลย เพราะฉะนั้นข้อมูลจะเรียงสวยงาม นะฮะข้อมูลใน T1 เนี่ยจะเรียงสวยงาม เพราะมีแต่ insert ล้วนๆ ไม่มีอัปเดต ไม่มี delete นะครับ นั้นข้อมูลใน T1 จะเรียงสวยงามนะครับ มีประโยชน์ในการ defrag ข้อมูลด้วยนะครับ โอเค โชว์ทีนี้ถ้าเราอยากจะดูว่า table ของเราเนี่ย เป็น engine อะไรอยู่ณตอนนี้ ก็มีหลาย ๆ วิธีที่จะดูนะครับ show create table show create table ดูคำสั่ง create นะในวงเล็บปิดของคำสั่ง create ก็จะมีคำว่า engine เท่ากับ show table status show table status ก็จะมีคอลัมน์หนึ่งบอกว่า engine เป็นอะไร นะครับ หรือเอามาจาก information schema คอลัมน์ที่ชื่อว่า engine ก็ได้ ครับ show table status นะครับ จะมีคอลัมน์หนึ่ง คอลัมน์ที่2นะครับ บอก engine นะคอลัมน์แรกคือ name คอลัมน์ที่ 2 คือ engine นะครับ city มี engine เป็น mysam นะครับ country มีเป็น mysam country language เป็น mysam table T ของผมเป็น InnoDB อย่างนี้เป็นต้น หรือ show create table ถ้า table มันเยอะนะครับ เราก็ filter ด้วยคำสั่ง like นะครับ like เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ like ให้ตรงตัวเลย ก็จะบอกว่า city เป็น mysam นะครับ city เป็น mysam show create table ก็ได้ show create table city นะครับ